สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านทุกๆคนเลยครับผม วันนี้ มี สินค้ายกชุดมานำเสนอครับผมเผื่อท่านใด เอาไปใช้งานเอาไปสานต่อ อันนี้เป็นชุดพร้อมใช้เลยนะครับ มาดูของได้ที่บ้านนาโพตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม โกดังจะอยู่หลังฟาร์มไก่ ตรงสี่แยกเสาโทรคม เสาโทรศัพท์สูงๆ เบอร์ไลน์ก็เบอร์ที่แจ้งเลยครับผม มีลูกค้า บางท่านทำไม บอกว่ามายกชุดทำไมไม่ลองขายยกชุดดูวันนี้จะมาลองขายยกชุด ครับผมอันนี้เป็นเซตของ เอกซาวนะครับ เอกซาวชัยภูมิ อุปกรณ์ทุกตัว เริ่มต้นที่ mix อุปกรณ์ทุกตัวจะสภาพ 95% ขึ้นนะครับผม ทำไมถึงว่า 95% ขึ้นอันนี้เครื่องเขาซื้อมา จัดชุดมาครับหมดไปแสนปลาย แสนปลายบิลก็ยังมีอยู่ ก็เขาไว้เปิดแต่ในบ้านไม่ได้ออกงานนะครับคือไว้กิน สังสรรค์ในบ้านอะไรประมาณนี้ครับ มาดูสภาพตัวแรกเลยตัวนี้จะเป็น mix จะได้อยู่ จะเป็นรุ่น Cabra CX 80 Effect แท้ ตัวนี้เอฟเฟกเสียงดีนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู ไหน นี่ครับผม นี่เอฟเฟกปรับได้ก็จะเป็น8ช่อง 8 ช่อง mono มีบลูทูธในตัวครับผมตัวนี้ ปกติสภาพ 90% ขึ้นนะครับ ดูรอบๆเดี๋ยวจะมาไล่ดูทีละตัว เดี๋ยวก็จะบอกราคาทั้งเซตนะครับผม ว่าคุ้มไหม ตามสภาพที่ได้ไปหรืออุปกรณ์ที่ได้ ต่อมาก็จะเป็น ปลั๊กไฟครับผมเป็นรุ่น PMA 225 เป็น AC 20เอ้ยไม่ใช่ 20 โทษทีครับ220 โวลต์ 50-60 เฮิรตซ์ครับผมตัวนี้ เป็นของทางบริษัทเอกซาวเลยครับผม ก็จะมีวัดโวลต์ ด้านบนตัวล่างก็จะเป็นเฮิรตซ์ครับผม AC เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์ main breaker ก็จะเป็นตัวใหญ่ครับผมเบรกเกอร์คู่ ด้านหลังก็จะมีเสียบหนึ่งรู เสียบหนึ่งรูด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็จะ มีประมาณกี่รู8ด้านหลังก็เสียบ8ครับผมเนี่ย สภาพสวยทุกตัว มาที่เจ้าตัวใหม่มั่งครับผม ใหม่ก็จะเป็นรุ่น Pro Plus SN 770นะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่แล้ว เป็นตัวใหม่แล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ ชุดใยเสา ก็จะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ก็ สภาพ ตัวใหม่ มาดูสภาพตัวใหม่ นี่ครับ อุปกรณ์ ตามนี้เลย อุปกรณ์ตามนี้เลยครับผม ไม้เอี่ยม นี่ กันกลิ้ง ตัวไม้อยู่ในถุง ดูสภาพครับผม ไม่รู้ว่าได้ใช้บ้างหรือเปล่า <laughs> นี่ มือวันนี้จะดำๆหน่อยครับ <laughs> ยกของยังไม่ได้ล้างมือ นี่ครับ สวยทุกชิ้น ปกติทุกอย่าง อันนี้มาพร้อมกล่อง พร้อมกล่องครับผม พร้อมกล่องเลย แล้วก็ driver rack หรือ processor ตัวนี้จะเป็น Soundtech ครับ ตัวนี้ของบริษัทล็อกมาเลยครับผมล็อกไว้เลย คือจัดมาทั้งเซตคือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ คือเขาจูนระบบมาเรียบร้อย ไม่ต้องมาปรับแต่งอะไร ก็ปรับแต่งเอาที่ mix ครับ ขาดแหลมขาดอะไรนิดนึงก็ปรับเอา EQ ก็จะสะดวกครับผมไม่ต้องทำอะไรเยอะ ตัวนี้จะเป็น DP 26บวก HD 192 นะครับ ตัวนี้ เสียงรายละเอียดสูง Soundtech DP 26บวกเอกซาว ก็สภาพ ไม่เอี่ยม เข้า2ออก4โอ้เข้า2ออก6โทษทีครับ แล้วก็จะเป็น power amp ตัวนี้ ขับแหลม คือระบบนี้เขาจะทำมาเป็น3ทางครับผม เบสต่างหาก กลางต่างหาก แล้วก็แหลม ต่างหากครับผม power ขับแหลมก็จะเป็นรุ่นเอก AB 1200 ตัวนี้ครับผมสภาพก็ไม่เอี่ยมเลย ชุดนี้ก็จะมาพร้อม rack แบบนี้สวยๆ rack เนี่ยครับ มาดูตัวขับกลางครับผมตัวนี้ขับกลางจะเป็นเอก AB 1800 วัตต์ครับผมตัวนี้ เป็นเบเกอร์ทั้งหมดเลย มาตรฐาน ก็จะเป็นเบเกอร์มาที่ตัวเบสครับผมตัวเบสจะเป็นรุ่น AB 2004 ตัวใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ขับเบส มาดูด้านหลังครับผม แสนปลายครับเขาจัดมา นี่ด้านหลังเขาก็จะเขียน บอกหมดทุกอย่างเลยครับผม mid เป็นกลาง เป็น power กลาง ตัวล่างก็เป็น power bass ก็เป็น low low ก็สเปคคอนก็จะเขียนว่าเป็น low เขาจะมีเขียนไว้ให้ ไม่ใช่เขียนดิสติกเกอร์ติดครับผม ย้อนแสง ย้อนแสง อันนี้ของ แหลม แหลม สายก็จะให้มา 15 เมตรนะครับผม ทุกเส้นเลย เป็นเบอร์ 2.5 15 เมตร ตอนนี้เขาก็จะจัดมาสายสัญญาณ มาเรียบร้อยแบบนี้เลยครับผม มาเรียบร้อยเลย ย้อนแสงมาก <laughs> โทรศัพท์นี่ สายสัญญาณ เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับ ม้วนไว้ เป็นของเบสกลางแหลม ตู้ก็จะเป็นตู้ สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ สภาพสวยใหม่เอี่ยมเลยครับ อันนี้ มันย้อนแสง เดี๋ยวหามุมก่อนนี่ หามุมก่อน มันย้อนแสงครับ ด้านข้างก็จะเป็นสลักลูกปืน แล้วก็มีลูกยาง มือจับเหล็ก ตัวนี้สเต็กขึ้นครับผม ถ้า เราแขวนก็ตัวหนังสือมันก็จะกลับอีกด้านหนึ่งเนาะ ตัวบาแขวน สภาพสวยครับผมนี่ เป็นชุด 4x4 นะครับผมนี่ อันนี้คือ ตั้งไว้ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นตู้เบส ตู้เบสก็4ใบ ตู้เบสก็สวยครับผมนี่ เป็นตะแกรงปั๊มอย่างดีเลยครับ ฟิลเตอร์ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ดูสภาพ สภาพสวยครับผม พอๆกับมือหนึ่ง เนี่ยครับ ภาพสวย นี่ฝา มาดูสเปคดอกกันครับผม สเปคดอกไปดูเสียงกลางก่อนเนาะ เสียงกลางนี่ เสียงกลางจะเป็น 12 นิ้วครับผม เป็นของ Soundtech อะคูสติก 600 วัตต์ครับผม 8 โอห์ม ก็ ไม่เอี่ยมอ่ะ ครับ ดอกไม่เอี่ยม ทุกอย่างไม่เอี่ยม 90% ขึ้นครับ ทุกอย่าง แหลมก็จะเป็น แหลมนีโอ เป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียมนะครับ เป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียมแม่เหล็ก คุณภาพสูง ความเข้มข้นสูงครับผมตัวนี้ แหลม ปากก็จะเป็นปากไลเล นี่ปากไลเลแบบนี้ครับ นี่คือเซตทางบริษัทเขาจัดมาแบบนี้เลย ก็หลายตังค์อยู่นะครับ แหลมเนี่ย <laughs> เห็นในตัวเล็กๆ แต่เป็น แหลมนีโอ <coughs> ตู้เบสมาดูภายในครับผม นี่ สวยกริบ เป็นไม้ภูเขา ไม้ภูเขาเกรด A ครับผม ดอกก็จะเป็นดอกไอ้บ้า ดอกไอ้บ้าครับผมอันนี้ไม่ได้ซีดนะครับสีมันมาอย่างนี้เอง สีมาแบบนี้เลย จากบริษัท เป็นไอ้บ้าแม่เหล็ก2ก้อนครับผม นี่แม่เหล็ก2ก้อนหนักมาก ตัวนี้8โอห์ม 1,500 วัตต์นี่ 1,500 วัตต์ครับผมเป็นดอกไอ้บ้าแม่เหล็ก2ก้อน นี่ มีน็อต <laughs> แม่เหล็กอย่างหนาครับหนักนี่ แหวนรองสไปเดอร์เริ่มเทิมเลย ตัวนี้ไม่แน่ใจ105หรือ104หาสเปคไม่เจอครับน่าจะเป็น105หรือเปล่า แม่เหล็กใหญ่มากเลยครับนี่หนาตึบ หงายตูดให้ดูหน่อย <laughs> ยกคนเดียวไม่ไหว เฉียงก็ได้ เฉียงเฉียงกัน นี่ โอ้โห เริ่มครับผม ดูคนยกก่อน คนยกตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะ <laughs> เอาความเลยก็ได้โอเค นี่ ซับวูเฟอร์ไอบ้า นี่ครับผม ดอกหลายตังค์นะครับนี่ <laughs> สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผมยกชุด ได้ตามนี้เลย เปิดราคาอยู่ที่ 118,000 บาทครับผม จัดมาใหม่ก็แสนปลายเกือบ2นะครับชุดนี้ ก็ใช้ได้ของ ดี พวกดอกก็ มีแต่ดอกดีๆครับผมเสียงมาลองฟังได้ครับผม ระบบเสียงก็ประหยัดไปหลายหมื่นครับผม 4-5 หมื่น จากมือหนึ่ง แต่สภาพก็ไม่แพ้มือหนึ่งนะครับนี่ สภาพนี้เลย ก็คิดว่า คุ้มก็จัดครับผมนี่ ฟังเสียงไหม ฟังเสียงผมต่อแค่อย่างละ2ใบครับเดี๋ยว เปิดเพลงอะไรดีไม่ค่อยรู้เพลงด้วย ตัวไหนติดลิขสิทธิ์ เป็นตึมบ่ นี่ ติดแล้วครับ นี่กลาง ไปเบส ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งชุดเลย <coughs> โอเคครับผม ก็จะได้ไปทั้งชุดเลย 4x4 power 3 ตัว ตอนนี้แยกอิสระกลาง เบสแหลม ทั้งเซตทั้งชุดครับผมสนใจก็ 0922912337 ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ